สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รื้อใหม่หมด เพื่อไทยตอบชัด ทำไมต้องสีแดง กลยุทธ์การตลาด ลีลา โทนี่ วู้ดซัม ในมือกลุ่มแคร์ ภูมิธรรมแจงเปลี่ยนธีมเพื่อไทย เพื่อความสดใหม่ รับประชุมใหญ่ของพรรคสิ้นเดือนตุลา ตัดปัญหาพวกลอกเลียนแบบ หัวใจสำคัญอยู่ที่วันพรุ่งนี้ ภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการปรับเปลี่ยนแคมเปญเพื่อการประชุมใหญ่ รวมถึงการปรับโทนสีของพรรคที่ใช้สีแดงสด พร้อมเขียนชื่อพรรคด้วยลายมือว่าเราต้องการเปลี่ยนลุคใหม่ของพรรค เพราะในโลโก้ เสื้อและแผ่นป้ายต่างๆของพรรคมีสีอื่น ซึ่งมีหลายพรรคการเมือง และมีบางคนบางส่วนไปลอกเลียนแบบ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ เราก็เลยอยากเปลี่ยนลุคให้มีสีสันที่สดใสขึ้น เพื่อสะท้อนถึงความเฟรช ความสดใหม่มากขึ้น นอกจากนี้สีแดงเป็นสีที่สะท้อนจิตวิญญาณของพรรค เรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ส่วนตัวหนังสือที่ทำเป็นตัวเขียน เพื่อให้เป็นการสื่อสารที่ดูง่าย สบายๆ ไม่เป็นทางการมาก ทำให้รู้สึกว่าใหม่ ภูมิธรรมกล่าวต่อว่านี่เป็นเพียงการเปลี่ยนธีมในการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรื่องสี แต่เป็นคำว่าวันพรุ่งนี้ในนั้นต่างหากที่เราต้องการสื่อความหมายในการหาอนาคตเราเห็นว่าประเทศไทยที่ผ่านมาสำหรับพรรคเพื่อไทยเรามีวันนี้ วันนี้ และพรุ่งนี้สำหรับประเทศ วันวานเราประสบความสำเร็จในการเป็นพรรคการเมือง ซึ่งได้สร้างนโยบายที่สร้างการกินดีอยู่ดี สร้างชีวิตที่ดีให้ประชาชนอย่างมากมาย แต่วันนี้ 7 ปีภายใต้การรัฐประหาร เรายากลำบาก เรามีทุกข์ เรามีวิกฤต ทั้งวิกฤตโรคระบาด เศรษฐกิจ และภัยธรรมชาติ ซึ่งภายใต้รัฐบาลที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพื่อไทยเราจะมองอดีต มองปัจจุบัน เราจึงอยากเห็นอนาคตที่กลับมารุ่งเรือง เหมือนที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยทำมา นอกจากนี้การสื่อสารธีมนี้ออกไป เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในครั้งหน้าทั้ง 400 เขต 100 ปาร์ตี้ลิสต์ โดยไม่มีพรรคย่อย ไม่มีพรรคไหนอีกทั้งสิ้นเมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยประกาศแคมเปญการประชุมใหญ่ในช่วงนี้เพื่อชนกันกับพรรคก้าวไกลที่ไปประชุมใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นพอดี ภูมิธรรมกล่าวว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆแล้วอีสานเป็นพื้นที่ที่เรามีผู้แทนมากที่สุดอยู่แล้ว และจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เป็นใจกลางการคมนาคมสะดวก ดังนั้นการจัดประชุมที่จังหวัดขอนแก่นจึงสะดวก และเราเองก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่อีสานด้วย และขอนแก่นเองก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับหลายจังหวัดในอีสาน เมื่อถามถึงกรณีที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศสู้ในพื้นที่ภาคอีสานกับพรรคเพื่อไทยภูมิธรรมกล่าวว่าตนคิดว่าทุกพรรคการเมืองมีสิทธิประกาศได้แต่ก็ต้องถามหัวใจคนอีสานทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลงสมัครส่วนจะได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน บรรยากาศแห่งการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรรคเพื่อไทยในวันที่ 28 ตุลาคมได้รับความสนใจเป็นอย่างสูงเป็นบรรยากาศแห่งการประกาศและสร้างเส้นแบ่งอย่างสำคัญและแหลมคมทางการเมืองไม่เพียงเพราะเป็นการประชุมณจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นจังหวัดขอนแก่นที่พรรคพลังประชารัฐก็เพิ่งเปิดประชุมใหญ่จังหวัดขอนแก่นที่พรรคก้าวไกลก็เพิ่งเปิดประชุมก้าวไกลไปนำแน่อย่างคึกคักหากบรรยากาศก่อนการเปิดประชุมมีการเคลื่อนไหวในลักษณะ PR ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า 2 สัปดาห์ทั้งที่ขอนแก่นและโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครพร้อมกันนั้นก็มีการเสริมความคึกคักด้วยการเปิดเวทีให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาให้สัมภาษณ์และพบปะประชาชนล่วงหน้า 10 วันตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมอาศัยจังหวะที่เกิดสภาวะน้ำไหลหลากทั่วทุกภาคของประเทศอันเป็นบรรยากาศเหมือนกับที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยประสบในห้วงต้อนรับน้องใหม่ทางการเมืองในเดือนตุลาคม 2544 ยิ่งกว่านั้นยังมีคำถามที่ต้องการคำตอบมากมายจากเพื่อไทยคำถามหนึ่งที่ได้รับการคลี่คลายไปแล้วคือยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นยุทธศาสตร์อย่างเดียวกันกับพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2544 พรรคพลังประชาชนเมื่อปี 2550 นั่นก็คือพรรคเพื่อไทยไม่มีสาขาไม่มีการแตกแบงค์ร้อยแบงค์พันเหมือนกับยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงเปี่ยมด้วยความพร้อมในการส่งผู้สมัครครบ 400 เขตทั่วประเทศประสานเข้ากับคนดีคนเด่นคนดังอีก 100 ในระบบบัญชีรายชื่อจากพื้นฐานนี้เองที่ทำให้ชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีความสำคัญเป็นอย่างสูงเพราะสังคมมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระนั้นพรรคเพื่อไทยก็ยังกกไตอันเป็นทีเด็ดของพรรคยังคงดำเนินยุทธวิธีเหมือนกับก่อนการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคม 2554 โดยปล่อยให้ความคาดหมายและทายกันล่วงหน้าก่อนจะปล่อยชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนเลือกตั้ง 49 วันทุกอย่างดำเนินไปเหมือนกับกลยุทธ์ในแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นก็คือยิ่งปิดยิ่งได้รับความสนใจยิ่งกลายเป็นชนวนแห่งการพูดถึงอึงอื้อ ต้องยอมรับว่ากลยุทธ์การตลาดโทนี่ วู้ดซัมยังแพรวๆเพียงเห็นลายมืออันบ่งบอกความเป็นเพื่อไทยเพียงเห็นการใช้สีแดงเข้ามาเป็นธงนำแห่งสัญลักษณ์ก็เด่นชัดว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับยุทธศาสตร์ทางการเมืองของการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 62 อาจเป็นเพราะมีการจัดตั้งพรรคไทยรักษาชาติอาจเป็นเพราะมีบรรยากาศของการจัดตั้งพรรคประชาชาติพรรคเพื่อชาติพรรคเศรษฐกิจใหม่ยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยจึงเว้นพื้นที่บางส่วนให้กับพรรคพันธมิตรแต่เมื่อมาถึงการเลือกตั้งครั้งใหม่ยุทธศาสตร์ก็เปลี่ยนโดยพื้นฐานคือเพื่อไทยส่ง 400 เขต 100 บัญชีรายชื่อการเสนอคำขวัญและโลโก้พรรคออกมาบ่งชี้อย่างแจ่มแจ้งไม่มีการแตกแบงค์พันไม่มีสาขาพรรคมีเพียงสำนักงานใหญ่เพื่อไทยมีข่าวเล็ดรอดออกมาว่าในการประชุมพรรคเพื่อไทยที่ขอนแก่นนี้กลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยได้ขยับเข้าไปรับผิดชอบภายในพรรคเพื่อไทยแล้วอย่างค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นนายพงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาลไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชและโดยเฉพาะนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีการวางกระบวนการประชุมใหญ่เป็นเรื่องที่3คนนี้เข้าไปประสานกับการตรึงอยู่ในพื้นที่แล้วของนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก่อรูปของกลุ่ม4คนโฉมใหม่ในพรรคเพื่อไทยอันได้แก่นายพงศักดิ์ รักตพงศ์ไพศาลนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีและนายภูมิธรรมเวชยชัยขึ้นมาร่ำลือกันว่าแผนการประชุมใหญ่ทั้งหมดล้วนแต่มาจากสมองก้อนโตของนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีทั้งสิ้นร่ำลือถึงการปรับโครงสร้างชื่อแคนดิเดตนายกหากเปิดเมื่อใดก็เปรี้ยงเพียงรอเวลานั่นคือเปิดก่อนเลือกตั้งเพียง40กว่าวันก็สามารถกำชัยเหนือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้อย่างสบายๆการรอคอยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยจึงระทึกยิ่งขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ